สวัสดีครับผมพบกับผมเติมไขมัน Channel วันนี้ก็ยังอยู่กับเมนูหมูหมูเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาทำแหนมหมูสามชั้นนะครับผม สูตรนี้ใครจะทำกินทำขายก็ได้นะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ เครื่องไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม อันนี้หมูสามชั้นผมใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ อย่างแรกเป็นข้าวเหนียวนะครับ อันนี้ผมใช้อยู่ที่ประมาณเกือบๆสามขีดนะครับ ซื้อมาสิบบาทจะได้เยอะนิดนึงนะครับผม อันนี้ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อแยกข้าวไม่ให้ติดกันจนเกินไปนะครับผม เวลานำไปทำแหนมจะได้คลุกเคล้ากันเข้ากันง่ายนะครับ ใครไม่มีข้าวเหนียวก็ใช้เป็นข้าวสวยก็ได้นะครับ ข้าวเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้หมูเราเปรี้ยวนะครับ อันนี้เดี๋ยวปล่อยให้ข้าวสะเด็ดน้ำนิดนึงนะครับผม เพราะว่าถ้าน้ำในข้าวเยอะเกินไปก็จะทำให้หมูเราเสียได้นะครับ อย่างที่สองที่ผมจะใช้ก็เป็นพริกไทยเม็ดขาวนะครับ ใครจะใส่ก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ใส่เพื่อให้แหนมของเรามีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปเป็นกระเทียมครับ อันนี้ผมใส่อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ขีดนะครับ ใครชอบทานเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับ อันนี้กระเทียมผมจะตำไม่ละเอียดมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าได้แล้วครับ เรานำเครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับ เทลงใส่หมูได้เลยนะครับผม แล้วก็ข้าวเลยครับ ที่สะเด็ดน้ำแล้วนะครับ ใส่ได้เลยครับผม เขาก็จะแตกตัวออกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือครับ สองช้อนครับ เกลือนี่ถ้าใส่น้อยเกินไปจะทำให้แหนมหมูของเราเสียได้นะครับ ถ้าใส่เยอะเกินไปก็เค็มนะครับ ประมาณนี้พอดีเลยครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ อันนี้เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับผม แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยครับ ใครจะใส่ก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ น้ำตาล ถ้าใครไม่ชอบหวานนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นวดให้เข้ากันเลยนะครับ ขยำจนรู้สึกว่าหมูนิ่มนะครับ ผมจะคลุกเคล้าอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้นะครับผม นวดจนเขาเข้ากันดีเลยนะครับผม ถ้านวดไม่ถึงก็อาจจะทำให้หมูเสียได้เหมือนกันนะครับ โอเคก็น่าจะได้แล้วครับ ประมาณนี้แล้วครับผม แล้วก็จะนำหมูสามชั้นนะครับ ใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้ใครจะใส่เป็นถุงร้อนก็ได้นะครับ ใช้ถุงร้อนสักสองชั้น แล้วก็ไล่อากาศออกแล้วก็มัดปากให้แน่นนะครับ ก็ถือว่าได้ละ อันนี้อัดๆเลยนะครับ ของผมหมู หนึ่งจุดห้า โลก็ ลองดูก่อนครับว่าจะเต็มหรือล้นไหม อันนี้ก็ล้นนะครับ เหลืออยู่ครับ ได้ประมาณนี้ผมก็จะแบ่งใส่ถุงไว้นะครับ อันนี้ผมจะทิ้งไว้อยู่ที่ประมาณสองวัน สองวันนี้ก็ถือว่าเป็นแหนมแล้วนะครับ ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็สักสามวันก็ได้นะครับผม ก็มาดูกันครับ ช่วงนี้อากาศหนาวนิดนึง โอเคครับผม อันนี้ผมทิ้งไว้สามวันนะครับ หน้าตาออกประมาณนี้ ผมจะนำมาทอดนะครับ ก่อนทอดนี่ผมก็จะนำไปชุบแป้งนิดนึง เพราะว่าเวลาทอดแหนมของเราจะออกมาชิ้นสวยงามนะครับผม อันนี้ผมใช้เป็นแป้งทอดกรอบนะครับ ใครจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะครับ ก็ถือว่าทอดได้เหมือนกันนะครับ ใครไม่ชอบแป้งหนาก็ใช้บางๆก็ได้นะครับ อันนี้ขอเจียวหอมกับพริกนิดนึงนะครับ กินเข้ากันดีครับกับแหนมของเรา ปกติแหนมเราทิ้งไว้สองวันก็เปรี้ยวนะครับ ถ้าใครจะเก็บไว้นานก็แช่ไว้ในตู้เย็นหรือถังน้ำแข็งไว้ได้เลยนะครับผม เก็บไว้เป็นอาทิตย์ก็ได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทอดแหนมสามชั้นเราเลยนะครับ ที่เตรียมไว้ก็ใส่ลงไปในกระทะเลยนะครับ ใช้ไฟกลางๆก็ได้นะครับผม อันนี้ผมทอดประมาณสัก สามสี่ ชิ้นนะครับ แหนมหมูนี่ครับ แต่ก่อนๆนี่ก็ใช้แค่ สามสี่ อย่างก็เป็นแหนมได้แล้วนะครับ กระเทียมข้าวแล้วก็เกลือแล้วก็มีชูรสนิดหน่อยก็ได้แล้วนะครับ แต่วันนี้ผมใช้เป็นผงปรุงรสแทนนะครับ ก็ได้เหมือนกันครับ อร่อยกลมกล่อม หลังๆนี้ก็ผมก็เพิ่มน้ำตาลมานิดนึง แล้วก็ผงปรุงรสนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทอดออกมาได้เหลืองแล้วครับ เหลืองสวยครับ ใครชอบแห้งกว่านี้ก็ทอดเพิ่มได้นะครับ หน้าตาเขาก็จะออกมาประมาณนี้แล้วนะครับผม น่าทานครับ หน้าตาสีสันสวยงามครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบแป้งหนามากก็ลดปริมาณได้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ